เมื่ออดีตดาราเด็กชื่อดังหันหลังให้กับวงการบันเทิง และไม่คิดจะกลับเข้าวงการนี้อีกอย่างเด็ดขาด โตมาก็เลยตั้งใจเปิดร้านขายดอกไม้ใช้ชีวิตอยู่อย่างสงบสุขค่ะ แต่วันหนึ่งรักแรกที่เขาไม่เคยลืมดันโผล่เข้ามา และขอร้องให้เขากลับมาช่วยออกรายการทีวี เพื่อหวังจะให้ช่วยดันดาราในสังกัดให้หน่อย ถ้าเป็นคนอื่นพระเอกคงปฏิเสธไปแล้วค่ะ เพราะพระเอกมีความหลังฝังใจกับวงการบันเทิง แต่พอเป็นรักแรกที่เขารักมากมาขอร้องเขาทำให้เขาตัดสินใจลำบากค่ะ เพราะสำหรับเขาเธอไม่ใช่ความรักวัยหนุ่มสาวธรรมดาธรรมดา แต่ในสมัยมัธยม ในช่วงชีวิตที่เขาตกต่ำที่สุด ไม่มีเงินมีแต่หนี้ที่พ่อทิ้งไว้ แถมพ่อยังทิ้งน้องสาวต่างแม่เขาเลี้ยงอีก ก็มีเพียงนางเอกคนเดียวนี่แหละค่ะที่อยู่เคียงข้างเขาจนผ่านความยากลำบากทุกอย่างมาได้ เธอจึงเป็นความสุขเป็นรอยยิ้มเดียวสำหรับเขาเลย เรื่องนี้บอกเลยว่าตอนแรกคิดว่าเป็นซีรีส์แนวโรแมนติกเล่าเรื่องรักครั้งแรกธรรมดาธรรมดาใน mood สบายๆภาพสวยๆ ซึ่งช่วงแรกมันเป็นแบบนั้นจริงๆค่ะ แต่พอเขาเล่าย้อนไปอดีตวัยมัธยม เรากลับได้เห็นความรักของคู่นี้ที่มันลึกซึ้งน่ารักละมุนใจมาก ความสัมพันธ์ค่อยๆเผยให้เห็นทั้งความฝันและการเติบโตของทั้งคู่ ที่ดูแล้วก็คิดถึงวัยเยาว์ตอนเด็กเหมือนกันนะคะนางเอกอ่ะเคยอ่านหนังสือให้น้องพระเอกฟัง เคยผลักดันให้พระเอกเป็นนักเขียนจนได้ออกหนังสือ เธอยังเป็นแฟนคลับตัวยงที่ให้สร้อยข้อมือพระเอกเป็นของขวัญ ซึ่งผ่านไปนานกว่า 10 ปีอ่ะพระเอกอีฉันยังคงใส่สร้อยข้อมือเส้นนั้นอยู่เลย เคมีของซงจุงกิกับชอนอูฮีดูน่ารักอบอุ่นอยู่นะคะ ถึงเนื้อเรื่องจะเดินเรื่อยๆ ไม่หวือหวาไม่ตื่นเต้นอะไรมาก แต่มันได้ feel อบอุ่นที่พระนางเขาเอาใจช่วยกันอยู่ค่ะ ใครคิดถึงหนุ่มซงจุงกิก็ตามไปดูกันได้ บอกเลยว่าไม่ว่าจะผ่านไปนานกี่ปีพี่เขาก็ยังคงหล่อหน้าใสหน้าเด็กเหมือนเดิมนะคะ My Youth วัยเยาว์ของสองเรา เรื่องนี้เป็น Viu Original อัปเดตซับไทย 2 ตอนใหม่ทุกวันศุกร์เวลา 3 ทุ่ม 35 ดูได้ที่วิวที่เดียวเท่านั้นนะคะ